สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าครัวกับเชฟคนเดิมนะครับ วันนี้นำเสนอเมนูอะไร ติดตามรับดูรับชมกันนะครับ เราได้ตีนไก่เราก็มาต้มให้เปื่อยนะครับ วันนี้เราต้มเครื่องแกงนะครับ เราจะมาโขลกเป็นน้ำพริกนะฮะ เมื่อสุกได้ที่เราก็เอามาโขลกนะครับ นี่ครับ โขลกเป็นเครื่องแกงนะ เป็นพริกแกงของเรา นี่ครับ แม่ครัวก็โขลกกันใหญ่เลยนะครับ ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม นี่ นี่เป็นเนื้อปลาที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็มาโขลกให้ละเอียดครับ ตีนไก่เราเปื่อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่ในหม้อต้มครับ หม้อต้มในเนื้อพริกแกงของเรา ก็เติมตีนไก่เติมท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้ง แต่งให้ดูน่ากินนะครับ นี่ครับตีนไก่เนื้อปลาที่เราโขลกนะครับใส่ไปแล้วก็นัวกันเลยนะครับ นี่ใกล้เสร็จแล้วครับ เราก็ใส่ผักชีลาวครับเข้าไปแต่งหน้าครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ของเรา